ถือ
หมดแล้ว
หมดแล้วจุดแล้วถือไป
คืออะไรด้วย
เดี๋ยวท่านนายกสิมา
ครับ
เชิญท่านนายกมา เดี๋ยวจะถ่ายบันทึกภาพ
ด้วยที่
ถือไว้ให้ส่งให้ท่านนายกเป็นจุดเป็นประธานจุดเทียน
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยเป็นปฐมฤกษ์ดีแล้วดีงามแล้ว เป็นสิริมงคล บูชาเทียนมหาชาติ13กัน แต่เรื่องปฏิอานิสงส์นำ ญาติโยมเสาโพดเพิ่งจังหันแล้ว จังหันแล้วญาติโยมก็เรียกมาบ่ท่าน
ไม่ออกไม่ออก
ใครหลายมุมเลยแต่เอามุมขวางนะ
สว่างสวยนะครับ
ขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญเด้อ
สาธุด้วยครับ
อนุโมทนาบุญเอาโชคดี
ถือว่าเป็นแสงแรกในตำแหน่งเลยนะครับ
สาธุ
โชว์ช่วยชัชวาลสมชื่อเด้อถ้างั้นนะ
ถ่ายรูปกันหน่อยมาทางนี้เลย
เนาะ ครับ
เอาทีมงานมาเลยดูอ่ะเชิญเลย
พระอาจารย์ครับทีมงานนายกจะร่วม
เจริญพรมาเลยมา เห็นคนละใหม่ก่อน เชิญทุกท่านได้เลย
พ่อเชิญด้วยดีกว่าครับ
พ่อแม่
พ่อมาแม่มาแม่มา
คุณพ่อเชิญเลยเอาผู้ซอยมือ
เชิญเชิญ
เอามากับผมนี่แม่มาตรงนี้นะครับ
เชิญพ่อเชิญ ยิ้มไปได้ยิ้มไปได้แม่เรา
ยิ้มทะลุแมสนะครับ
ครับตรงนี้ครับ1 2 3 1 2 3
ท่านชอบมาผม
บนประกาศเสือ เพชรไทยเยอะผม
ครูเลขาท่านเลขาเข้าไปครับ
เชิญเลยเด้อคุณโยม
เอากล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ1 2 3
สาธุโชคดีนะโชคดีอยู่ดีมีสุขเด้
งานแรกงานแรก แน่นอนแน่นอนนะแม่เนาะพ่อเด้อ
โชคดีนะคะ
แรกเลยเนาะ
มีอะไรก็จะไปขอบอกแล้ว
มีอะไรดูกันครับ
กล่าวลาเลยนะครับ
อนุโมทนาขอบคุณหลายๆเด้อสาธุขอสาธุอนุโมทนา ให้สว่างไสวทำงานตลอด ราบรื่นสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ เชียร์แต่มันแจกลงท่านซอย ออกทีวีออกทีวีทุกช่อง
อ๋อได้ออกทีวีด้วยกันอีกแล้ว
ออกทีวีทุกช่อง
มีอย่างกับประสานงานทางผมได้เลย
ได้เลยนะครับ
เจริญพรได้เลย
ยินดีมากๆถือว่า
อนุโมทนา
ถือว่ากิจกรรมวัฒนธรรมศาสนาเป็นนโยบายหลักของเรา
ได้เลย
กำลังเตรียมงานกันอยู่ ครับ
โอเคเจริญพรขอบคุณหลายๆสาธุขอบ
ฝากความคิดถึงถึงพ่อด้วยนะ
ได้ครับ
โอ้เหรอครับโอ้
ทำงานที่ศิลปศาสตร์ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันจนเกษียณ
เนี่ยมีแต่เด็กหลังห้องมาทำงานมีแต่พวกเฟี้ยวๆมาทำงาน
สาธุ
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้ทำงานทำกัน
จ้า
บ้านหัวทง
โอ้ดีใจด้วย
โอ้นึกว่าอยู่บ้านหัวทงนะพูดอะไรอยู่บ้านหัวทง